เรื่องเล่าหลอน เปรตมอญในคืนอาถรรพ์ ในคืนที่มืดมิดเปรตมอญปรากฏขึ้นกลางป่าช้าเสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ว่ากันว่ามันคือ วิญญาณของชายชาวมอญที่เคยทำบาปมหันต์เขาฆ่าพี่น้องร่วมสายเลือดเพื่อครอบครองสมบัติ ในยามค่ำคืนวิญญาณของเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยและกระหายเลือดแต่ไม่มีสิ่งใดสามารถดับความกระหายนั้นได้ ในคืนนั้นหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่อง เปรตมอญเดินผ่านป่าช้าเพื่อกลับบ้านเขาหยุดเดินเมื่อได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากป่าช้า ขณะที่เขามองไปยังต้นไม้สูงใหญ่ ร่างของเปรตมอญก็โผล่ขึ้นมาพร้อมเสียงสะอื้นเหมือนกับจะขอความช่วยเหลือหนุ่มน้อยรีบหันหลังวิ่งแต่เสียงของเปรตมอญยังคงติดตามเขาอย่างไม่ลดละ ในที่สุดเขาก็หายตัวไปในป่าช้าเหลือไว้เพียงเสียงร้องไห้ที่ยังดังก้องอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดกาล